นี่ครับ หมักคอหมูย่างมาได้ นี่ใส่ฝาเขียวกับ ไอ้ นี่ ซีอิ๊วดำหวาน ไปแล้ว ต่อไปก็ บักน้ำมันหอย ซอสหนึ่งโอ้ หนึ่งช้อนแกง หนึ่งสูตร หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายไม่ใช้ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บเล็กน้อย ประมาณ หนึ่งช้อนชา พอแค่นี้พอพอ หนึ่งช้อนชา หมูนี่สองร้อยห้าสิบกรัม แล้วแล้วนี่ นี่ครับ อันนี้ข้าวคั่วครับใส่ข้าวคั่ว โอ้ยข้าวคั่วหน่อย ลายอย่างมันหอมๆนี่ข้าวคั่วจะส่วน ส่วนแกงนึง นี่ครับ ก้าว ขยำเลยแบบนี้ นวดให้เข้ากัน ขออภัยครับไม่ได้ใส่ถุงมือ สดๆ <laughs> ล้างแล้วครับมือล้างสะอาด นี่ครับ ชิมเบิ่ง อืม ลืมใส่เกลือ ใส่เกลือด้วยพี่น้องใส่เกลือ ใส่เกลือจัก ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชา เต้าลง ยำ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  ยำยำจังซี่ครับ ห้านาทีสิบนาที ห้านาทีก็ได้ครับ เศร้าเศร้าเศร้าครับ ให้เนื้อมันแห้งๆนะครับบ่มีน้ำขังเลยบ่ นี่นี่แห้งๆจังซี่เลย มันจะซึมเข้าไปในเนื้อครับรสชาติ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มาแล้วก็ไป